บทสาธยายเรื่อง อปริหานิยสูตร ธรรม แห่งความเจริญนิรันดร์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา อปริหานิยสูตร เป็นพระสูตรที่ห้า ในอุทายิวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า อปริหานิยะ มาจากคำว่า อับ แปลว่าไม่ ปริหานิยะ แปลว่า ความเสื่อม ดังนั้น อปริหานิยธรรม จึงหมายถึงธรรม อันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม หรือธรรมอันมีแต่ความเจริญถ่ายเดียว ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงรับรองว่า โพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการนี้แหละ คือหลักประกันความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ที่ไม่มีวันตกต่ำลง เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย มาประชุมเพื่อมอบมรดกธรรมอันล้ำค่า พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเจ็ดประการเป็นไฉน คือ โพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ได้แก่สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเจ็ดประการนี้แล หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ความมั่นคงของชีวิต ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่ไม่เสื่อม ทรัพย์สิน ยศถาบรรดาศักดิ์ ร่างกาย ชื่อเสียง ล้วนเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า มีสิ่งหนึ่งที่ไม่นำพาความเสื่อมมาให้เลย นั่นคือ โพชฌงค์ ผู้ที่มีโพชฌงค์อยู่ในใจ ชีวิตจะมีแต่กราฟขาขึ้น ขึ้นสู่ความสงบ ขึ้นสู่ปัญญา ขึ้นสู่อิสรภาพ แม้ร่างกายจะเสื่อมถอย แต่จิตใจจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สอง เกราะป้องกันภัย อปริหานิยธรรมทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันภัย สติป้องกันความประมาท ปัญญาป้องกันความหลงผิด วิริยะป้องกันความเกียจคร้าน เมื่อมีธรรมเหล่านี้คุ้มครอง กิเลสฝ่ายต่ำก็ไม่อาจแทรกแซงเข้ามาทำลายความดีงามได้ จึงเป็นหลักประกันว่า ผู้ปฏิบัติจะไม่ตกต่ำสู่อบายภูมิ หรือหลงทางในวัฏสงสาร สาม ความเจริญที่ยั่งยืน ความเจริญทางโลกมักมาพร้อมกับความเสื่อมในที่สุด แต่ความเจริญด้วยโพชฌงค์เป็นความเจริญที่ยั่งยืน เพราะมันนำไปสู่นิพพาน ซึ่งเป็นบรมสุขที่เที่ยงแท้ถาวร ไม่มีการย้อนกลับมาสู่ความทุกข์อีก นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ไม่เสื่อม ขอให้พวกเราทุกคนจงหมั่นสะสมอปริหานิยธรรมนี้ ไว้เป็นสมบัติประจำตัว เพื่อเป็นหลักประกันว่า ชีวิตของเราจะก้าวหน้า มั่นคงและปลอดภัย และเจริญรุ่งเรืองในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาตลอดไปเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร